สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ มากิน ก้อยใส้ตันนำกันเด้อค่ะ ก้อยใส้ตัน ครับ ของข้าน้อยค่ะแม่ เอามาจากสวนค่ะหมู่เจ้าค่ะ ดกหญ้า หญ้าหลาย แล้วมากินก้อย ก้อยใส้ตัน หลานน้อยขี้ดื้อ อยู่กับหลานน้อย ปู่ไปขายของ อ้ายไปขายของซอยปู่ หลานก็เลยอยู่กับย่า ดื้อดื้อ <laughs> เต่าน้อย เต่าน้อย สวัสดีครับคุณลูก สวัสดีครับก่อน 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 สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ยกมือขึ้น สวัสดีครับด้วยลูก สวัสดีครับ ครับก่อน ครับสวยๆลูก ครับสวยๆ ครับ ก้มหัวด้วย ครับ ถือดิ มือถือ ถือไว้ ถือไว้ ย่ากินข้าวอยู่ หมาน้อยกินแล้ว หมาน้อยกินข้าวแล้ว หลานน้อยกินข้าวแล้วครับ ย่ายังไม่ได้กินเลย ทำงานเหนื่อย หลานน้อยก็ขี้ดื้อครับ ก้อยใส้ตันค่ะหมู่เจ้าค่ะ แซ่บแซ่บ อือหือ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับเร็ว หอมกับบังหน้าร้าน นั่งดีๆลูก นั่งดีๆ นั่งดีๆครับผม เอาหอมออกจากหลานหน่อยก่อน หลานน้อยขี้ดื้อมาก อย่าทำของย่าหกนะครับ อย่าทำของย่าหกนะครับ เรากินไม่ได้มันเผ็ดหรอก ของน้อยอยู่นี่ เราทวดมาทำความสะอาด แซ่บ ก้อยใส้ตัน ก้อยใส้ตัน แซ่บมาก อืม อืมอืมอืม เผ็ดลูกเผ็ด ไปจิ้มนะมันเผ็ดนะครับ เผ็ดนะครับ กินแตง อืม อืม มันมัน อืม ถือผัก ถือผักนะครับ ปู่จ๋าขายของ พี่ไอขายของช่วยช่วยปู่ กันมาอยู่กับย่า กินข้าวอยู่กับย่าโอ้ยยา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  กันมากินข้าวกับย่า มันไม่ค่อยเลี้ยงหากับพี่น้องค่ะ ทำงานรู้ลูก ไปไหนไปด้วย มีแห้งนั้นหน่อยหน่อย หนูน้อยขี้ดื้อ <coughs> อยู่ผู้เดียวกะเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ เพราะมันอยู่ผู้เดียวกะอยู่กับหลานหน่อย ปู่เพิ่นก็ไปขายของ ใส่หลาก็ไปซอยพอ ก็เลยอยู่กับหลานหน่อย ก็ได้ขี้ดื้อแหน่จังหน่อย เดี๋ยวทำของย่านะ เดี๋ยวของย่าหกนะครับ อ่ะถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อนถือแตงไว้ก่อนกินแตงกินแตงมัมมัมได้เร็ว มัมก่อนจี้ มัมก่อนจี้เร็วๆย่าจ๋ากินข้าวก่อนย่าจ๋ากินข้าวก่อน ร้านหน่อยกินแล้ว แล้วจะยาก อร่อยจังเลย ชอบค่ะคุณผู้ชมคะ ไม่ดื้อนะครับ ไม่ดื้อไม่ซนนะครับ ไม่กินไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่กินไม่ได้มันเผ็ด อืมข้าว ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวทองคำอ่ะ ครับก่อนครับก่อนสวัสดีครับก้มหัวด้วย อืม กินจังเลย แซ่บแซ่บ อันนี้กินไม่ได้มันเผ็ดหรอก เผ็ดนะครับ เผ็ดนะครับ ไม่ดื้อครับไม่ดื้อ มัม มัมเลย ย่าจ๋าเผ็ดแล้ว ย่าจ๋าเผ็ดแล้วครับ แล้วก็ร้านก็เฮ็ดคลิปค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดแบบขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อร้านหน่อยขี้ดื้อ กล้องก็บ่ค่อยดีออกมารูปออกมาก็บ่ค่อยสวย บ่มีเงินซื้อคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะหมดจ้ะค่ะ ถ่ายรูปคือให้ ภาพออกมาก็บ่สวย เอามาจากเฮ็ดเวียก มากินข้าวกับก้อยใส้ตัน กินได้ จอบแต่สิสำลักเนาะค่ะหมู่เจ้าค่ะ มานี่กลืนลงก่อนน่ะเพิ่น ย่านแต่บ่ได้ลง <laughs> เนาะหลานเนาะ ใช่ไหมครับ บ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บหน่อยเร็วๆ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน อืมจับ จับค่ะหมู่เจ้าค่ะเกลี้ยงตับเลย อ่ะลูกอ่ะ อืมอืม น้ำหกเลยเออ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  น้ำหกเลย ลาพี่ลาน้องค่ะโมเจ้าค่ะ คลิปหน้าพอกันใหม่ ให้รวยๆเฮงๆปังๆ ขอสวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนลูกจุ๊บก่อน จุ๊บสวยๆเลยนะจุ๊บจุ๊บ ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย